สวัสดีครับ ผมนายชินเฉลิมสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลนครสวรรค์ตก ผมเป็นเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ตามโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่ ได้ให้ปัจจัยนะคะในการผลิตนะคะส่งเสริมมาให้กับศูนย์เรียนรู้และฟาร์มชุมชนตำบลนครสวรรค์ตกแห่งนี้นะคะ วิกฤตแบบนี้นะคะทำให้ ประชาชนนะคะให้ชาวบ้านเนี่ย ได้มี ผักผลไม้นะคะได้มาแบ่งปันกันกินนะคะ